สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาออกมาทานอาหารข้างนอกบ้านนะคะ อยู่ตรงร้านเดอะทรีนะคะ อยู่นครพนมเรานี่แหละค่ะ บรรยากาศวิวสวยมาก มาดูบริเวณนี้กัน สวย ทางเข้าร้านนะคะ สวยมากค่ะเราจะเดิน อันนี้จะทางเข้านะคะ เผื่อคนอยากมาบรรยากาศก็จะเป็นแนวคลาสสิกคลาสสิกนิดหนึ่งนะคะ สุนทรี ส่วนใหญ่ ถ้าตอนเย็นบรรยากาศจะดีมากเลยค่ะ อันนี้เรามาตอนกลางวันนะคะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะตรงนี้ สำหรับนักท่องเที่ยว ต้นไม้ใหญ่นะคะ สวยสวย อากาศร่มรื่นนะคะ เป็นกันเอง ถ้าใครได้แวะมานครพนมก็มาได้นะคะ ร้านเดอะทรี นี่นะ สวยมาก วิวสวยค่ะ ตรงนี้จะติดริมโขงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ